สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสราเตชะพี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบสาม เลขที่ ยี่สิบสี่ โรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูน วันนี้ดิฉันจะมาพูดในเรื่องเคมีกาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าค่ะ อาราบิก้าจะนิยมผลิตเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั่วโลก โดยมีการปลูกอยู่ที่อยู่ที่ความสูง หกร้อยถึงสองพันสองร้อย เมตร และมีอุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในการปลูก มีคาเฟอีน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กรดคลอโรเจนิกอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และน้ำตาลซูโครสจะอยู่ที่ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ สารประกอบที่สำคัญที่ทำให้เกิดรสชาติได้แก่ โซโตลอน อะเพกซอน และฟูรานิโอน ซึ่งสารประกอบเหล่านี้จะทำให้กาแฟมีรสชาติหวานและมีกลิ่นที่คล้ายกับคาราเมลค่ะ อาราบิก้าจะนิยมผลิตต่อเฮกตาร์น้อยกว่าโรบัสต้า จึงมีราคาที่แพงกว่า และอาราบิก้ามีการทนทานต่อโรคน้อย และมีการปลูกที่ยากค่ะ โรบัสต้าจะมีความนิยมปลูกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของทั่วโลก โดยมีการปลูกอยู่ที่ ศูนย์ถึงแปดร้อย เมตร มีอุณหภูมิในการปลูก สิบแปดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส คาเฟอีน สองจุดสอง ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรดคลอโรเจนิกจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สิบจุดห้า ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สารประกอบสำคัญที่ให้รสชาติได้แก่ ทรี ไฟว์ ไดเมทิล ทู เอทิลพาราซีน ทู ทรี ไดเอทิล ไฟว์ เมทิลพาราซีน และ โฟร์ เอทิลไกวาโคล ซึ่งสารประกอบเหล่านี้จะทำให้กาแฟมีรสชาติเผ็ดและมีกลิ่นที่คล้ายกับดินค่ะ โรบัสต้าจะมีรสชาติที่เข้มข้นและขมกว่าอาราบิก้าที่มีรสชาติที่นุ่มนวลและอ่อนหวาน ความแตกต่างทางด้านรสชาติ อาราบิก้าจะเป็นกาแฟที่มีความติดหวาน ละมุน และได้กลิ่นผลไม้ ความแตกต่างทางด้านแหล่งเพาะปลูก อาราบิก้าจะนิยมปลูกในอากาศเย็นและไม่ทนทานต่อสภาพอากาศที่มีความร้อนค่ะ ส่วนโรบัสต้ามีความทนทานต่อสภาพอากาศจึงนิยมปลูกในเขตร้อนชื้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ